สวัสดีค่ะมันจะพามาทำเมนูไก่ทอดเสียบไม้ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมไก่ค่ะ วันนี้ใช้ส่วนของสะโพกนะคะ เราเอากระดูกออกให้หมดนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการนะคะ ประมาณ1กิโลค่ะ จากนั้นมาเตรียมโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ รากผักชี2ช้อนโต๊ะ กระเทียม50กรัม พริกไทยดำ1ช้อนโต๊ะ จากนั้นโขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ ละเอียดดีแล้วเราก็จะนำมาหมักกับไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วปรุงรสชาติค่ะ ผงปรุงรสไก่1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา เกลือป่น1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้ว เราจะพักไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ เราจะนำไก่มาคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ จากนั้นเตรียมไม้เสียบค่ะ จากนั้นนำมาเสียบได้เลยค่ะ จะเสียบประมาณ 4-5 ชิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ มาทำส่วนของแป้งทอดกรอบกันต่อค่ะ แป้งทอดกรอบ1/2ถ้วยตวงค่ะ น้ำเย็น100 ml ค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไก่มาชุบแป้งได้เลยค่ะ แล้วนำไปทอดด้วยไฟกลางนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่นำไก่ลงไปทอดได้เลยค่ะ เราจะทอดด้วยไฟปานกลางนะคะ พอเริ่มเซตตัวก็กลับด้านค่ะ ทอดต่อจนสุกดีเลยค่ะ พอสุกดีแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไก่ทอดเสียบไม้ของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ